SpeedWealthFormula ที่อาร์ตได้เรียนกับ School of Wealth บอกได้เลยนะคะว่าดีมากๆ ดีต่อใจ แล้วต้องบอกได้เลยว่าเป็นประโยชน์มากๆ เพราะอะไรคะเพื่อนๆ เพราะว่าจริงๆ แล้วอาร์ตเป็นนักเรียนของ School of Wealth อยู่แล้ว แต่พอโค้ชได้นำเสนอคอร์ส SpeedWealthFormula พออาร์ตได้ยินเท่านั้นแหละลงเลยค่ะ เพราะอะไรคะ 1โค้ชบอกเรื่องรายละเอียดของทางธุรกิจต่างๆ ที่โค้ชได้ประสบความสำเร็จ แล้วได้ทำ Roadmap to Millionaire นะคะ ว่าโค้ชดำเนินการยังไง เป็นยังไง แค่ได้ยินแค่นั้นล่ะค่ะ เรารู้เลยว่าโค้ชมีแพลตฟอร์มและวิธีการที่สอนเราได้อย่างแน่นอน แล้วพอไปเรียนนะคะ คอร์สไม่กี่วันแล้วคุ้มราคามากๆค่ะ โค้ชได้เป็น mentor ให้ถึง 30 วันนะคะ มีการโค้ชทุกอาทิตย์เลยค่ะ แล้วที่สำคัญทำให้เรารู้เลยว่าครั้งแรกที่โค้ชสอนนะคะ จะเป็นการสอนเรื่อง mindset ของเรากับธุรกิจ สอนเราเรื่องแนวคิดของเรากับสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะ ปูพื้นฐานและเปิด mindset ก่อน ว่าเรามีไอเดียยังไง เราอยากทำอะไร แล้วอีกเยอะแยะมากมาย อันนี้แค่วันแรกนะคะ วันที่ 2 มีการฝึกปฏิบัติ วันแรกก็มีการบ้านแล้วนะคะ วันที่ 2 วันที่ 3 และครั้งต่อๆมา เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า บางอย่างเกิดขึ้นในคอร์สนะคะ มีการทำวิดีโอไวรัลนะคะ แล้วมีการทำแพลตฟอร์มบางอย่าง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหม ลงเรียนในคอร์สนี้ได้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆในคลาสนะคะ เพราะว่ามีการร่วมในการแบ่งปันเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญค่ะ อย่างที่บอกค่ะ เรียนจริง ทำจริง ขายได้จริง ๆ ขายได้จริง ๆ ค่ะเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญต้องบอกเลยว่าขอบคุณโค้ชตั้มนะคะ แล้วโค้ชชาโบ แอดมินนะคะ ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าสิ่งที่เราได้รับการดูแลเอาใจใส่ค่ะ แล้วสิ่งที่ได้รับการแนะนำและก็ถ่ายทอดอะค่ะ มันเหมือนมันอยู่ใน memory เรา คือนึกถึงไปครั้งแรกวันแรกวันที่ 2 วันที่ 3 ยังติดอยู่ใน memory อยู่เลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าสิ่งที่โค้ชอะค่ะได้ทุ่มเทนะคะ มีอยู่วันหนึ่งซึ่งเราไม่รู้เลยว่าโค้ชตั้มไม่สบาย โค้ชตั้มสอนแบบทุ่มเทมาก และเราก็เลยรู้ทีหลังด้วยนะคะว่าเฮ้ยนี่คนไม่สบายมาสอนเหรอ คืออาร์ตชอบสไตล์การสอนของโค้ชตั้มเพราะเป็นคนที่สอนละเอียดนะคะ แล้วชี้จุดที่เราบางอย่างที่เราติดอะค่ะ บางอย่างในเรื่องธุรกิจ เราเคยทำธุรกิจเล็กๆ ในที่บ้าน เป็นร้านขายของเล็กๆ แต่เราไม่เคยทำธุรกิจในโลกออนไลน์ ถ้าเราอยากสำเร็จเราก็มาหาผู้ที่สำเร็จในโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งจริงๆก็มีเยอะแยะมากมาย แต่ที่อาร์ตเลือกลงใน School of Wealth และเลือกลง SpeedWealthFormula เพราะเราเห็นบางอย่างที่เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ได้จริง แล้วเก็บจริง ทำจริง เรียนจริง และได้ผลจริงๆค่ะ ก็เลยอยากบอกขอบคุณทุกคนนะคะว่าขอบคุณมากๆค่ะ ที่จัดคอร์สดีๆขึ้นมา ในราคาที่ย่อมเยาแล้วเกินคุ้มหรือเกินคุ้มมากๆเลย อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ ว่า ให้โรงเรียนนะคะ ถ้ายังไงอาร์ตจะแปะลิงก์ของ School of Wealth ใต้ลิงก์นี้สนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ ยืนยันนั่งยันนอนยันได้เลยค่ะว่ายอดเยี่ยมมากๆนะคะ ก็เลยอยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่ามือคำ10มือคำก็ไม่เท่าลงมือปฏิบัติ10ลงมือปฏิบัติก็ไม่เท่าทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ และที่สำคัญโค้ชตั้มได้บอกว่าให้มีความสนุกสนาน ซึ่งตรงกับ mindset ของอาร์ตมากๆ เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนคลิกลิงก์แล้วเจอกันใน School of Wealth นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ